สวัสดีค่ะ พบกับครูก้อยสอนวาดนะคะ ครูก้อยมาวาดนางบุษบานะคะ หลังจากที่ครูก้อยได้วาดรูปนางละเวง แล้วใช้เพลงนี้นะคะ <laughs> ก็มีคนขอให้วาดนางบุษบาเนาะ ครูก้อยเลือกวาดเฉพาะหน้านะคะ แล้วก็เขาเรียก portrait นะคะ ส่วนที่เป็นหน้าติดกับคอเห็นแค่ท่อนบนนะคะ ถ้าน้องๆจะวาดตามเนี่ย แนะนำให้ดูคลิปไปให้ถึงตอนที่วาดเสร็จไปเลยแบบเร็วๆเลย แล้วก็แคปดูแล้วก็วาดตามเป็นส่วนๆไปอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความเข้าใจเนี่ยดูให้เข้าใจก่อนว่าครูก้อยทำยังไงกับกับการวาดร่างยังไงนะคะ เพราะว่าบางคนบอกว่าโหครูไปเร็วมากเลยตามไม่ทัน พูดจริงๆว่ามันได้แค่นี้ สิบ นาทีเต็มแม็กซ์แล้วไม่งั้นคลิปก็ถูกตัดออกนะคะ เพราะว่าเวลาทำคลิปเนี่ยไม่งั้นมันจะเป็นหลายคลิปเกินเนาะ ก็วาดให้ดูแบบเร็วๆ วิธีการวาดก็คือให้ไปแคปเป็นส่วนๆนะคะ แล้วก็วาดตามไปเป็นส่วนๆ ครูก้อยวาดถึงจะเป็นแบบเร็ว แต่ก็ไม่ได้ตัดอะไรทิ้ง แล้วก็ค่อนข้าง ถ้าเกิดว่าดูแบบช้าๆ โดยการดูแบบกดหยุดนะคะ แล้วก็วาดตามไปเนี่ย ก็วาดทันแน่นอน ตอนนี้ครูก้อยก็วาดในส่วนของตัดเส้นให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของนางบุษบาให้ฟังด้วยเลยวันนี้ อันนี้เป็นข้อมูลที่ก้อยไปหามานะคะ ก็คือตำนานของนางบุษบาเนี่ย กล่าวไว้ว่า นางบุษบาเป็นธิดาของท้าวดาหา และพระนางประไหมสุหรีดาหลาวาตี แห่งกรุงดาหา ตอนที่นางถือกำเนิดนั้นมีกลิ่นหอมไปทั่วทั้งเมือง มีเสียงดนตรีที่ดังขึ้นโดยไม่มีคนบรรเลง นางบุษบาเป็นหญิงที่งามพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาและกริยามารยาทนะคะ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ โดยนางเนี่ยยอมแต่งงานกับชายอื่นที่มีหน้าตาขี้เหร่อย่างละตูจรกานะคะ ทำตามพ่อแม่บอกให้แต่งก็แต่งเลย แม้จะไม่ชื่นชอบเลยสักนิดก็ตาม แต่เดิมนั้นนางถูกมั่นหมายกับอีเหนานะคะ เป็นคู่หมายกัน แม้จะไม่พบเจอกันมาก่อนเลยเนี่ย นางก็ยินยอมพร้อมใจที่จะแต่งงานด้วยนะ แต่อีเหนานี่แหละ อีเหนานี่แหละทำตัวดีเลย เป็นพระเอกของเรื่องนะคะ อีเหนา ไปพบเจอกับนางจินตลาก่อน แล้วก็ด้วยความงดงามของนางจินตลานะคะ นางจินตลาก็งดงามมาก แล้วก็อีเหนาเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ ก็เลยหลงไหลนางจนไม่ยับยับยั้งชั่งใจนะคะ คิดว่าจินตลาเนี่ยคือที่สุดแล้วฉันรักมากเลย ก็เลยยกเลิกการมั่นหมายกับนางบุษบานะคะ อืม แล้วก็มีเหตุให้พบเจอกับบุษบา ทีนี้น่ะ <sighs> ก็หลงไหลในความงามของนางอย่างสุดเสน่หา ทำ แล้วก็ยกให้เป็นหนึ่งในที่ ที่ในใจเลยนะคะ ทำให้เกิดการแข่งแย่งคืน ลักพาตัวนางจนเกิดความวุ่นวาย แล้วสุดท้ายเนี่ยนางพอได้พบเจอกันรักกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเหมือนแกล้งนะคะ เหมือนแกสวรรค์แกล้งอีเหนา นางบุษบาก็ถูกเทวดาบรรพบุรุษเนี่ยของวงอสันแดหวาเนี่ยทำให้เกิดพายุหอบนางบุษบาไป แล้วก็พลัดพรากจากอีเหนาไปอีกรอบหนึ่งนะคะ พระบิดามารดาเนี่ยก็ต้องรอคอยเป็นเวลานานจนสุดท้ายก็ถึงได้พบเจอกันทุกคนนะคะ แล้วก็มีการแต่งงานให้ตามประเพณี โดยนางได้ตำแหน่งเป็นประไหมสุรีฝ่ายซ้าย เป็นรองจากนางจินตลาผู้ที่อีเหนาได้พบเจอก่อนนั่นเองนะคะ ลักษณะนิสัยของนางบุษบา ก็ถือเป็นผู้หญิงที่มีความทันสมัยฉลาดทันคนมีเหตุผล เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นคนไม่เจ้ายศเจ้าอย่าง มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความซื่อสัตย์ ได้รักษาตัวไว้รอคอยอีเหนาแม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนานก็ตาม ตอนที่นางเนี่ยถูกลมหอบไปนะคะ นางก็ปลอมตัวเป็นผู้ชาย ชื่อมิสาอุณากัน ตอนนั้นเนี่ยนางเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ แล้วก็ได้รับการดูแลจากรัดูประมอตันนะคะ นางก็นับถือท่านเหมือนบิดาของตน มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีความกล้าหาญจนมีระตูเนี่ยก็คือเจ้าเมืองต่างๆมาขอเป็นเมืองขึ้นหลายเมือง ไม่มีจริตหรือความริษยาโกรธผู้ใด มีน้ำใจที่ดีงาม ดังตอนที่มารดาให้นางไหว้นางจินตลานะคะ นางก็ยอมทำตามด้วยความเต็มใจ ความรักของนางบุษบานั้นเป็นรักที่มีอุปสรรค เนื่องจากถูกบังคับจับคู่โดยไม่ได้เกิดจากความยินยอม ทำให้เกิดปัญหาตามมา ด้วยทั้งคู่ไม่เคยพบเจอกันมาก่อนจึงทำให้อีเหนาเนี่ยไปลุ่มหลงในหญิงอื่นก่อน และไม่คิดว่าจะพอใจในสิ่งที่ผู้ใหญ่บังคับ จนเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ นะคะ ก็คือ นั่นแหละพอผู้ใหญ่เข้ามายุ่งนั่นเองก็ผู้ใหญ่ก็ด้วยความคับแค้นใจว่าอีเหนาทำไมไปไปลุ่มหลงหญิงอื่นอ่ะงั้นก็บุษบาเธอก็ไปแต่งงานกับ คนอื่นด้วยเหมือนกันละกันผผู้ชายคนไหนก็ได้ที่มาขอก่อนนะคะ ก็จะให้เลย แล้วก็คนที่มาขอก็คือระตูจรกานะคะ มาขอบุษบานั้นตกกระใจเลยพอเห็นหน้า แต่ก็ยอมนะคะ ยอมพ่อเลย เพราะว่าด้วยชื่อเสียงของวงตระกูลของนางที่ ที่พ่อเนี่ย รับปากไปแล้ว ความรักเป็นเรื่องของคนสองคน แม้สุดท้ายบุษบาได้เป็นหญิงที่อิเหนารักที่สุดและได้ครองคู่กัน แต่นางก็ต้องเป็นปาไหมสุรีฝ่ายซ้าย มีศักดิ์เป็นรองจินตลาที่มาก่อน และยังมีผู้หญิงของอิเหนาอีกตั้งแปดคนอีกด้วย โอ้โห แล้วนางจะมีความสุขจริงหรอ เรื่องราวของบุษบานั้นแม้นางได้สมหวังกับคนรักก็จริง แต่ด้วยความเจ้าชู้ทำให้นางบุษบาต้องรับผลจากการกระทำของชายคนรัก ซึ่งในความเป็นจริงแม้จะมีความสุขก็คงสุขแบบไม่สุด หวานอมขมกลืน เป็นชะตาชีวิตที่นางไม่ได้เป็นผู้กำหนดเอง แต่ด้วยความชาญฉลาดมีเหตุผลนางก็เลือกใช้ชีวิตในแบบที่ตนสุขที่สุด ในแบบที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ข้อดีที่สอนใจได้ดีคือการอยู่กับความจริง เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ หากคิดได้เช่นนี้แล้วอาจจะมีความสุขไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยก็ไม่ทุกข์มากกว่าเดิมนะคะ เรื่องราวของนางบุษบาครูก้อยก็ได้อ่านไปแล้วเนาะ อ่านให้ฟังเลยละ <laughs> ไปหามาอ่านให้ฟังเลย เอ่อ ถึงตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ครูก้อยกดน้ำหนักให้ดูอยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละว่าจะมาระบายสีให้ดูด้วย สำหรับคนที่ชอบคลิปสอนของครูก้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามไว้ให้ครูก้อยด้วยนะคะ อย่าลืมกดใจด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วครูก้อยจะมาวาด รูปอื่นๆให้ดูอีกนะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูก้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ